มาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาหว่านแหปลาซิว
นี่ประเดี๋ยวพี่ให้ปนันรักนั้น
นู่นไงเต็มนู่น โอ้ เยอะแยะ ปะ นู่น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  นู่นข้างหน้านู่น ไอ้ ถึกอยู่บ่ อะ จะถึงอยู่บ่ มันไม่ถึงนู่นตรงนู้น ก็อย่าไปหว่านไกลสิหว่านใกล้ๆตัวเอง อ๋อนู่นไปเอาตรงนู้น
แม่
มันเยอะ
แม่เอ้ย
ครับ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 
ป้า
ครับ
ตู้
อย่าหว่านไกลหว่านใกล้ๆตัวเอง นั่นแหละ นั่นแหละ อืม <laughs> ไป
ไอ
ไปเลย
เออ
น่ะยังถูกเลย น่ะเห็นไหม ขนาดไม่ได้หว่านไกลก็ยังถูกอ่ะ
อ้า
ไปไป
ไปเลย
ไปเนี่ยไอ้ นี่ ดู
ลูกค้า
เต็มเลย ปลาเยอะมากทุกคน ดูสิ ขนาดไม่ได้หว่านไกล อันเนี้ย โอเค โอเค ขนาดถึงเออ ขนาดไม่ได้หว่านไกลเด้อทุกคนเด้อ ไปไปไป นะคะทุกคน
มามี
ตาตาอุ้ยอุ้ยอุ้ยปูดแมงอะไรเนี่ยไปไป ไปแล้วไปทุกคน เราหว่านแหวันนี้ได้เยอะมาก เยอะจริงๆอู้ ไปไป ตรงนี้ปลาก็เยอะนะเนี่ย ไอ้ตรงนี้ปลาก็เยอะนะแต่เอากิ่งไม้ขึ้นยังไม่หมด ปลาซิวเต็มเลยนะ อ่ะ ทุกคนมาลุ้นด้วยกันขนาดหว่านแบบหว่านไม่เต็มที่นะเนี่ยยังถูกขนาดเนี้ย อู้ อู้ นี่ทุกคน ฮะ อุ้ยส่งจุ๊บอีกแล้ว
อาจารย์อาจารย์เทียขนาดนี้
อะปุ่ม
แม่จ๋ามามี
อะ ม้าคาบเอาอะไรออกมากัดไง
แม่ครับ
ไม่รู้
แม่
โอ้
แม่
ครับ
ตั้ม
นี่ สดๆเลยค่ะ สดๆเลยนะทุกคน ดูเต็มพื้นเลยเนี่ยยังไม่ได้เก็บ ปื๊ด ปลา
จำรถ นี่ก็เอานี่นี่
ไหน
เออถูกตรงนี้นี่
อ่ะแล้วทำไมไม่เก็บตรงนี้ก่อน
มันขึ้นแล้วมันบ่
ไหน นี่ อู้ คนทำปลาส้ม ทำปลาส้ม นี่ เราปลดแบบนี้เลยนะทุกคนนะ เอาง่ายๆคือเราบิดหัวลง ปลด ไม่มีขาตั้งกล้องเนาะ ทำให้ดู ก็ น้องก็ตกลงเองนะ ง่ายๆ บิดเอเวลาปลดไม่ยากนะคะนี่ ง่ายๆเลยอันนี้ก็ เนี่ยปลดแบบเนี้ยเอาหัวเอามือกดหัวน่ะลงปุ๊กลงปุ๊ก
มันก็ลงแล้ว
เดี๋ยวจะหาเอเดี๋ยวจะประกาศ ขายนะทุกคนเยอะมาก เดี๋ยวจะประกาศขายนี่ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ สรุปยอดค่ะมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนนี่ ดูปลา ปลาสดๆเลยนะน่ะอ้าปากพะงับพะงับพะงับอยู่ เขาเรียกปลาขาวไข่เต็มท้องเลยนะ เดี๋ยวจะเอาแกง แกงกินร้อนๆอร่อยมากเนี่ยไข่เต็มท้องเลยแหละเพราะว่าเคยแกงแล้วรอบหนึ่ง นี่ นี่ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ปลายี่สกเหรอ ปลาอะไรไม่รู้จักแต่ถ้าตัวโตตัวใหญ่แล้วก็น่าจะ สองสามโลนะเคยเห็นเขาหวานได้อยู่แต่อันนี้มันน่าจะตัวเล็กอ่ะ นี่ทุกคน สดสดเลยนะคะสดสดเลยน่ะยังอ้าปากพะงับพะงับพะงับอยู่ นี่ สดสดร้อนร้อนจากคลองเลยค่ะส่วนนี้ก็ปลาซิวค่ะน่าจะได้ประมาณสองกิโลปลาซิว โอ้ ปลาซิวประมาณสองกิโลนะคะทุกคน ขาวจั๊วะ นี่ พิกัดริมคลองนะคะขึ้นทุกวันค่ะถ้าใครอยากกินก็ นี่ อุ้ย บางคนก็เอาตากแดดแล้วก็เอามาอะไรนะเอามาทอดเหรอ ตากแดดแล้วก็ทอดนะทุกคนมีแต่ปลาไข่ไข่ทั้งนั้นเลยแม่ไข่เนี่ย โอ้ย นี่ ไข่เต็มท้องอ่ะ นี่ หาอยู่หากินคือเก่าละจ้าประมาณปลาซิวประมาณสองกิโล นี่ ส่วนปลานี่ก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งกิโลขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ